ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องเฮดานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของชุดใหม่เนาะ เป็นชุดระดับทองนะคะ ชุดที่ 4 ของเกมแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทย และ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden เติมเกม หรือ add ไลน์ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ ฉากเปิดตัวค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เห็นไปใน spoil กันแล้วแหละนะคะ ก็เป็นในส่วนของกล่องนะคะ Lightning Nebula นั่นเองนะคะ ก็มาในธีมแบบอวกาศนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยนะคะ เราชอบเนี่ย อันนี้เป็นรูปลักษณ์เนาะนะคะ รูปลักษณ์ของชุดนะคะสำหรับเราเนี่ย <laughs> เหมือนเดิมนะคะ เราชอบของชุดสีขาวอันเก่ามากกว่านะคะ ชอบมากกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยนะคะ สวยอยู่นะคะ แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยนะคะ ก็จะมีในส่วนของหมวกกันน็อกมาด้วยนะคะ เป็นเลเวล1นะคะ ก็ เข้ากับชุดดีนะคะ แบบว่าไม่ต้องไปหาหมวกแมทเลยนะคะ เขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยงามนะคะ สวยงามถ้าใส่หมวก อันนี้นะคะเราสนใจมากๆก็คือเป็นในส่วนของ VS อันนี้นะคะ แล้วก็เป็น AKM อันนี้คือสวยมาก 2 ปืนนี้เราบอกเลยว่าเราก็คงเก็บแต่ปืนเหมือนเดิมนะคะสำหรับกล่องนี้เนาะนะคะ แล้วก็จะเป็น ทอมสันนะคะ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋านะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้หวือหวา แล้วก็ภายในกล่องนี้นะคะ เหมือนเดิมเนาะนะคะ ก็จะใช้การ ถ้าเกิดเรากดไปเนี่ย มันก็จะมีค่าลัคกี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออธิบายนี้ก่อน กดเนี่ยตามอันนี้นะคะ มันก็จะได้ของตามที่อยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ รอบนี้น่าเสียดายนะคะ ที่ให้หินมาแค่ 1 หินเท่านั้นเองนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะ ก็ใครที่แบบว่ากะจะเอาหินไปแลกนี่ก็คือแบบน่าจะเจ็บอยู่นะคะ 10,000 อัพแน่นอนนะคะสำหรับชุดนี้เนาะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว 10 UC ถามว่าเราจะกดไหม เราก็คงกดทีละ 10 UC ไปเรื่อยๆ แล้วเราเดี๋ยวค่อยเราไปกดตอนที่มันแบบจะเขาเรียกอะไรนะ จะหมดอะนะคะ เราคิดว่ามันได้เยอะกว่านะคะอ่ะโอเค วันนี้สักประมาณ 20 แล้วกันพอหอมปากหอมคอนะคะ เนี่ยดูดิ เฮ้ยเหนื่อยใจและเหี่ยมากจริงๆ เพราะแบบเดี๋ยวนี้เราแบบหมดอารมณ์กับการที่จะแบบเติมแล้วก็แบบสุ่มแล้วอะ แบบหมดไฟ เพราะว่ามันเกลือแบบถ้ามันเกลือคือมันท้อนะทุกคนจริงๆ มา ลองที่ 20 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปเนาะนะคะ วันละ 10 UC เนี่ยได้อะไรบ้างสำหรับกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามรับชมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงท้ายๆตอนใกล้จะหมดกล่องนะคะ อันนี้ก็ได้ที่ห้อยกระเป๋ามาไม่รู้เอามาทำไมนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะอ่ะ 20 ปุ๊บเราก็จะได้ระเบิดไฟมานะคะ โอเค อันเนี้ยแต่ว่าปืน AK กับ อะไรนะ VS อะเราเอาได้ดอนนะคะเนี่ย อันนี้หมวกเนาะนะคะเอ้ยเข้ากับชุดอันนี้ดีนะนะคะ อันนี้ก็เนี่ยเราชอบชุดนี้มากกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ได้ที่ห้อยกระเป๋ามา2อันเนาะนะคะ แล้วก็ได้ไม่ถาวรมานะคะ แต่สวยมากๆ บอกเลยว่าเข้ากับชุดมากๆนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ VSS เนาะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในแมปกันนะคะ ว่าใช้แบบอัลต้าเลยเนี่ยจะสวยขนาดไหน โอเคนะคะ ก็เข้ามาอยู่ใน เชียร์ปาร์คแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูดิ แม่งวิบวับแบบ สวยจัด โคตรเอาทุกคน ดูดิ แล้วซูมไปเป็นสีขาวด้วยโคตรสวยมาก บอกเลยว่าจะเก็บแค่ปืน <laughs> ชุดไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราชอบชุดสีขาวอันนี้มากกว่าเนาะนะคะ ยังไงก็มันไม่จำเป็นต้องมีใช่ไหม เพราะมีไปก็ใส่ไหม ไม่ใส่นะคะ ดูดิ สวยมาก แบบมาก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 ชอบมากนะคะ ปืนแดงพวกเนี้ย แพ้ของแดง โอเค ต่อไปเป็น AKM นะคะ อันนี้จะใส่ของแต่ง เดี๋ยวเราเอาของแต่งออกก่อนแป๊บนึง อ่ะ ก็ประมาณนี้ ดูดิ เย้โคตรสวย วิบวับวิบวับ ดูดิ ตอลี ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะนะคะ ไม่ได้มาสุ่มหนักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มาเป็นแนวทางเนาะนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ การันตีได้เลยว่าคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูเป็นแนวทางเกลือไหมเราบอกเลยว่าเกลือมากนะคะ เพราะว่ามันแถมแค่1อันเองนะคะ นอกนั้นก็ไปลุ้นดวงเอาเนาะนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย